สวัสดีค่ะ ตอนเราขอสู่ช่องป้าแย้มเนาะค่ะมื้อนี้ป้าแย้มสิมาสอนน้ำพริกกากหมูเนาะค่ะ วัตถุดิบมันก็มีกากหมูเนาะลูก กากหมู แบบนี้ค่ะ ตำให้ละเอียดจังนิดนึงค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียวเนาะค่ะ แล้วก็หอมเจียว แล้วก็มีพริกป่นค่ะ แล้วก็มีพริกเผาค่ะ ชูรสรสดีนะลูก แล้วก็พริกป่นพริกป่นประมาณสี่สิบบาท ประมาณนี้แหละป่นพริกป่นแท้ๆเลยเผ็ด แล้วก็ใส่น้ำตาลจักหน่อยนะลูก เดี๋ยวแม่สิสอนเลยเนาะค่ะ ขั้นตอนแรกก็เทน้ำมัน เทน้ำมันลงไปจักหน่อยลูก จักหน่อย แล้วก็เจียวกระเทียมเนาะ กระเทียมที่เราตำไว้เนาะให้มันหอม จ้ะ เทียมตำไว้ให้มันหอม เจียวให้มันเหลืองๆจักหน่อยนะลูก ไฟบ่ต้องแห้งหลายเด้อลูก เพราะว่าต้องใส่ไฟอ่อนนิดนึง คนให้มันกระเทียมเจียวหอม มันเฮ็ดบ่ยากนะคะ น้ำพริกกากหมูเฮ็ดไปขายก็ได้ลูก สร้างอาชีพรายได้เฮาได้ เพราะเฮากากหมูก็ซื้อมาจากตลาดอะลูกที่เขาทอดน่ะนะ ที่เขาทอดไว้เอาดูเจ้าใหม่ๆจักหน่อย มันค่อยสิแซ่บ มันค่อยใหม่ค่อยสดเนาะ พริกป่นเฮาก็ ถ้าเฮาบ่ยากเฮาก็คั่วเองก็ได้ พริกจินดามาคั่วแล้วก็ตำให้ละเอียด มักเผ็ดก็ใส่หลายแด่ มักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยแด่เนาะ น้ำพริกเผาก็ เนี่ยค่ะ น้ำพริกเผาก็ประมาณสองซอง ซองละสิบห้าบาท แม่ซื้อมา แค่นั้นเอง บ่ บ่ยากลูก พอเจียวกระเทียมหอมแล้วเฮาก็ เริ่มใส่พริกเผาลงไป เผาลงไปเนาะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะลูก เพราะว่ามันสิจามเนาะ ใส่น้ำปลาลงไป เดี๋ยวมันจาม เราต้องขั่วพริกเผาซะก่อน ขั่วใส่กระเทียมที่ว่าเราตำนั่นเนาะ ให้มันหอมเนาะลูกเนาะ อืม ตามด้วยกับน้ำตาลเลย น้ำตาลก็ใส่ประมาณ เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง ใส่ประมาณ เท่านี้เนาะลูก ทัพพีเท่านี้เนาะ ใส่ ใส่ชูรส รสดี รสดีประมาณเท่านี้ลูก ตามเขาตวงนั่นแหละ เฮามักสอบจังไหนเฮาเฮ็ดได้เลยนี่ แค่นี้พอ แล้วก็ผัด ผัดให้มันหอมหอม ขั่วให้มันหอมหอม เสร็จแล้วเฮาก็ เอาตัวนี้ลงเนาะลูก กระเทียมเจียว หอมเจียวเนาะ ลงไปได้ลูก ผัด ขั่วให้มันแห้ง คนให้มันหอมๆเลย หอมเจียวกระเทียมเจียว กระเทียมเจียวกับเจียวได้ที่เขาเจียวไว้ก็ใส่ได้ลูกหอมเจียวที่เขาเจียวไว้ก็ใส่ได้เลย มันค่อยง่ายเนาะ ค่อยบ่ยากเขา เวลาเขาเฮ็ด เก็บได้โดนแล้วก็กินได้โดน แล้วก็หมูลงไปผัดได้ลูกกากหมู กากหมูแม่ก็ซื้อมาร้อยหนึ่งเนาะ ซื้อมาร้อยหนึ่งก็ได้บักหลายเนาะลูกเนาะ คนให้เข้ากัน เฮ็ดไปขายได้เด้อลูก ขายได้เลยสบายเลยบ่ยาก แห้งๆ ผ่อนไฟลงจังหน่อย เติมน้ำปลาอีกนิดนึงน่าสิจาง ประมาณช้อนหนึ่งอะแหละลูก คนไปเรื่อยๆเฮ็ดไฟอ่อนๆเด้อลูกอย่าเปิดไฟแห้งเด้อ บ่ได้เด้ ไฟแห้งจบเลยเด้ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นเนาะลูก เฮามักเผ็ดเฮาก็ใส่หลายเด้เฮามักบ่เผ็ดเฮาก็ใส่หน่อยเด้อ แม่สิใส่ไปประมาณสามสิบบาทเนาะ ประมาณนั้น เดี๋ยวมันเผ็ดเกินไป ไฟให้อ่อนที่สุดได้อลูกอย่าไฟแห้งเด้อ ไฟแห้งจบเลยเด้ขมเลยเด้ ค่อยๆผัดไป ไฟเริ่มนั่นแล้วเราก็ปิดไว้จักหน่อยซะก่อน เพราะว่ามันเริ่มนี่แล้วปิดไฟไว้ค่อยๆคนไป นี่เราเก็บไว้ได้โดนลูกเพราะว่าเราเฮ็ดแห้งเบิดแล้วเด้อย่างทุกอย่างแห้งเบิด คนในเฮ็ดให้แห้ง เดี๋ยวพักไปสักแป๊บ ไก่กันเนี่ย อืมโอเคแล้ว แซ่บแล้วลูก พอดีทุกอย่างเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกกากหมู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เด้อกด ซับสไครบ์ ให้แม่ป้าแย้มเนาะ วันนี้แม่ก็สอนแค่นี้เนาะลูกเนาะ สวัสดีค่ะ